สวัสดีครับผมสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่เคารพรักทุกๆท่านเลยนะครับ มาพบกับพ่อพราหมณ์นะฮะเช้าๆอย่างนี้ก็พ่อพราหมณ์ในช่วงแกะกล่องวัตถุมงคลนะครับก็เนื่องจากว่าพ่อพราหมณ์พร้อมครอบครัวช่อง YouTube พ่อพราหมณ์นะครับได้ร่วมไม้ร่วมมือร่วมแรงร่วมจิตร่วมใจกันเพื่อที่จะหาปัจจัย นะฮะไปสมทบทุนปิดทองพระอุโบสถวัดท่าซุงซึ่งจะนำไปถวายแก่พระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าอาวาสพร้อมพ่อแม่ครูบาอาจารย์คณะสงฆ์วัดท่าซุงในช่วงงานกฐินประจำปีพ.ศ. 2565 นะในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้านี้นะครับพ่อพราหมณ์เองก็เลยได้นิมนต์อัญเชิญอารัธนาพระเครื่อง นะฮะของพ่อแม่ครูบาอาจารย์พ่อเจ้าพระคุณหลวงพ่อวัดท่าซุงแล้วก็พระเดชพระคุณหลวงพ่อเล็กวัดท่าขนุนนะฮะมาเพื่อที่จะให้ศรัทธาญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลายที่มีความเคารพเชื่อถือศรัทธาในพระบารมีนามหิทธานุภาพของ พระเครื่องนะฮะของคุณพระพุทธานุภาพคุณพระธรรมานุภาพคุณพระสังฆานุภาพนะฮะอานุภาพของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ผู้พุทธาภิเษกนะฮะในการที่จะนะมาพุทธาภิเษกวัตถุมงคลนะฮะ วัตถุมงคลที่พ่อพราหมณ์นำมาในวันนี้นะฮะเป็นวัตถุมงคลที่เป็นกรณีพิเศษนะฮะเป็นกรณีพิเศษหมายถึงว่า เป็นเนื้อพิเศษนะฮะเป็นเนื้อพิเศษแล้วก็เป็นรุ่นพิเศษนะฮะก็เลย อยากที่จะนำมาให้กับพี่ๆน้องๆเพื่อนๆนะฮะ ได้ชมกันนะฮะเพราะว่า เป็นรุ่นที่หายากเป็นเนื้อที่หายากนะฮะแล้วก็หมดตั้งแต่วันจองแล้วนะฮะหมดตั้งแต่วันที่วัดท่าขนุนท่านเปิดจองแล้วนะฮะแต่ว่า วัดพระล็อตนี้เนี่ยเป็นพระที่มาจากมือของท่านเจ้าคุณเทพนะฮะในตอนนั้นพระเดชพระคุณหลวงพ่อเล็กวัดท่าขนุนท่านได้มอบพระให้กับท่านเจ้าคุณเทพไปจำนวนหนึ่งนะฮะเพื่อที่จะให้เจ้าคุณเทพนำไปออกให้ญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลายได้บูชานะฮะเพื่อที่จะ หา ปัจจัยมาช่วยพระเดชพระคุณหลวงพ่อในการที่จะสร้างนะฮะพระปางห้ามสมุทรเนื้อทองคำแล้วก็เนื้อ เงินบริสุทธิ์นะฮะที่ประดิษฐานไว้ที่วัดท่าขนุนนะฮะซึ่งพระท่านก็ได้สร้างเสร็จไปเมื่อวันที่18เดือนพฤศจิกายนปี64ที่ผ่านมาแล้วนะฮะแต่ว่าณตอนนั้นพระเดชพระคุณหลวงพ่อก็ยังติดค้างค่าทองคำกับร้านทองอยู่นะฮะแต่ก็ณปัจจุบันนี้ก็น่าจะคงจะจ่ายหมดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ อานิสงส์นะฮะ ในการร่วมสร้างเนี่ยเท่ากับว่าเราได้สร้างพระด้วยนะครับแล้วก็พ่อพราหมณ์ได้จ่ายเงินทุกบาททุกสตางค์ให้แก่ทางวัดท่านไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะฮะวัดของแท้ <laughs> 1,000,000%นะฮะมารับมาจากมือ ของพระเดชพระคุณหลวงพ่อเล็กนะฮะอาจารย์คุณเทพรับมาจากมือพระเดชพระคุณหลวงพ่อเล็กนะฮะพ่อพราหมณ์ก็เลยได้ไปบูชามาอีกรอบหนึ่งนะฮะวันนี้เป็นเนื้อพิเศษนะฮะก็ค่อนข้างที่จะ คือ เนื้อนี้นะเป็นเนื้อที่ ที่ราคาแรง อย่างต่อเนื่องแล้วก็ราคาที่ผู้คนจับต้องได้ด้วยแล้วก็แรงสูงขึ้นไม่หยุดด้วยนะฮะ คือเนื้อ เขียวเหล็กไหลหน้ากากเงินนะฮะ สมเด็จพ่อองค์ปฐมเนื้อเขียวเหล็กไหลหน้ากากเงินนะฮะนี่นะฮะ สมเด็จพ่อองค์ปฐมรุ่นยิ้มรับทรัพย์เนื้อเขียวเหล็กไหลหน้ากากเงินพิมพ์ใหญ่ฮะนี่นะครับหน้ากากเงินพิมพ์ใหญ่นะฮะสมเด็จพ่อองค์ปฐมยิ้มรับทรัพย์เนี่ยเป็นพระที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อเล็กพระครูดร.วิลาการจนธรรมท่านจัดสร้างมานะแล้วก็พุทธาภิเษกเมื่อวันที่ 19 20 21 เดือนตุลาคมปี 64 นะฮะที่ผ่านมานะหมดตั้งแต่วันจองแล้วนะเนื้อนี้นะฮะ วันนี้นำออกทุกวันนี้ราคาก็ แรงนะฮะแล้วก็แรงไม่หยุดนะฮะแต่ที่พ่อพราหมณ์นิมนต์มาก็คือราคาแรงประมาณหนึ่งนะฮะแต่ก็พ่อพราหมณ์ก็ออกให้บูชาเพื่อที่จะหา ทุนนะไปสมทบทุนปิดทองพระอุโบสถวัดท่าซุงนั่นเองนะฮะก็เลยที่จะนำนิมนต์มากลัวว่าหาไม่ได้อีกแล้วนะฮะเพราะว่าที่ท่านเจ้าคุณเทพก็มีเหลือไม่กี่องค์ นะเหลือไม่มากนะฮะก็พยายามพอมีเงินมีทองก็พยายามเก็บเล็กผสมน้อยนะฮะนี่นะฮะสมเด็จพ่อองค์ปฐมท่านพุทธาภิเษกให้เองตลอดทั้ง3วัน3คืนคือ19 20 21นะฮะ สมเด็จพระองค์ปฐมรุ่นยิ้มรับทรัพย์นะฮะซึ่งเลิศแล้วก็ประเสริฐที่สุดมีอิทธานุภาพมากที่สุดนะฮะหลวงพ่อท่านบอกว่า หลวงพ่อปกติเวลาท่านนิมนต์ ท่าน จะอาราธนาสมเด็จพ่ออาราธนาพระมาพุทธาภิเษกเนี่ยท่านจะอาราธนาพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์พระปัจเจกพุทธเจ้าพระอรหันต์พ่อแม่ครูบาอาจารย์หลวงพ่อกวยหลวงพ่อพระราชเจ้าพรหมยานเป็นที่สุดนะฮะ แต่งานนี้ไปอาราธนาทุกๆพระองค์แล้วทุกๆพระองค์ไม่เสด็จมานะฮะเพราะว่าเป็นพระรูปโฉมของสมเด็จพระองค์ปฐมนะฮะซึ่งชื่อรุ่นว่าสมเด็จพระองค์ปฐมรุ่นยิ้มรับทรัพย์นะฮะเนื้อเขียวเหล็กไหลหน้ากากเงินนะฮะส่วนพระองค์ปฐมมาพุทธาภิเษกให้เพียงพระองค์เดียวเท่านั้นตลอดทั้ง3วัน3คืนนะฮะถามว่ามีอิทธานุภาพนี่เรื่องอะไร 1 เรื่องของมหาลาภ 2 เรื่องของกันภัยพิบัติสงครามนะฮะกันรังสีนิวเคลียร์เกี่ยวกับเรื่องของภัยสงครามนะฮะ 3 กันภัยพิบัติเกี่ยวกับเรื่องของพยานอันตรายทั้งหลายทั้งหมดทั้งสิ้นทั้งปวง นะฮะถ้าเกิดว่าใครที่ได้นิมนต์สมเด็จพระองค์ปฐมรุ่นยิ้มรับทรัพย์ไปแล้วถ้าเกิดว่าอยากจะได้โชคได้ลาภมากๆก็จะต้องท่องพระคาถาเงินล้านควบคู่ไปด้วยนะฮะเพื่อเป็นการเร่งลาภนี่นะครับผมด้านหน้าก็จะเป็นสมเด็จพ่อองค์ปฐมนะฮะเนื้อทองคำของวัดท่าขนุนนั่งประทับบนฐานบัวนะฮะหน้ากากเงินนะฮะแล้วก็ด้านข้างนี่ก็จะเป็นคาถายันมงกุฎพระพุทธเจ้านะฮะ โดยอักษรของโบราณอักขระของโบราณนะฮะด้านหลังจะเป็นตรงกลางจะเป็น ธงจะเป็นยันตะกรุดยัน มงกุฎเพชรยันเกราะเพชร <laughs> ยันเกราะเพชรด้านข้างก็จะเป็น พระคาถาเงินล้านนะฮะเขียนอักษรของด้านล่างนี่ก็จะเขียนว่าพระครูดร.วิรการชนะธรรมวัดท่าขนุน นะฮะ ราคาถามว่าแรงไหมถ้าใจของพ่อพราหมณ์นะเทียบของเนื้อองค์พระนะฮะไม่แรงฮะแต่ถ้า ผ่านไปกว่านี้สัก 4-5 เดือนราคารับรองแรงกว่านี้เป็นเท่าตัวอย่างแน่นอนฮะเหมือนกับที่สมเด็จพ่อองค์ปฐมรุ่นเนื้อเขียวเหล็กไหลหน้ากากเงินทุกรุ่นทุกรุ่นที่ออกมานะฮะซึ่งราคาก็แรงนะฮะองค์นี้ก็เช่นเดียวกันแล้วก็หายากมากๆด้วยนะครับผมแต่พ่อพราหมณ์มาออกให้ราคาไม่แรงนะฮะเป็นราคาบุญนะฮะก็ถัวเฉลี่ยกันไปจากต้นทุนราคาเท่าไหร่พ่อพราหมณ์ก็บวกไปอีกประมาณหนึ่งนะฮะซึ่งก็ไม่ได้บวกแรงไม่ได้บวกอะไรมากมายสักนิดนะฮะหาเงินเข้ากองบุญปิดทองพระอุโบสถวัดท่าซุงนั่นเองนะฮะถ้าเกิดเพื่อนๆพี่ๆน้องๆท่านใดสนใจอยากจะมีไว้ในครอบครองอยากมีไว้ในบูชาอยากจะนิมนต์อัญเชิญเอาไปให้กับผู้หลักผู้ใหญ่ผู้ที่ให้ความเคารพเชื่อถือศรัทธารักนะฮะแล้วก็เป็นห่วงเป็นใยนะฮะยามนี้ยามของ ศึกสงครามยามของทุกสิ่งทุกอย่างนะฮะก็ สมเด็จพระองค์ปฐมยิ้มรับทรัพย์ add ไลน์มาสอบถามได้นะฮะเมธ8847นะฮะภาษาอังกฤษตัวเขียนเล็ก MEAD 8847นะครับผมสวัสดีครับ